ทรัพย์สินหนี้สินกิจการทั้งหมดที่ของดิฉันเองแล้วก็ของครอบครัวด้วยนะคะมีการที่ถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะคะมาตั้งแต่การปฏิวัติรัฐประหารนะคะ19 กันยายน 2549 นะคะเข้มข้นมาตลอดนะคะแล้วก็ ไม่เคยมีตอนไหนไม่เข้มข้นเลยนะคะทุกบัญชีทุกธุรกรรมนะคะอยู่ในสายตาอยู่ใน ที่เปิดเผยแล้วก็โปร่งใสนะคะมานานมากแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะดิฉันก็ขอยืนยันนะคะว่าที่โดนตรวจสอบทั้งหมดแล้วก็ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยทรัพย์สินทุกอย่างก็คือถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะที่ดินทุกแปลงทุกตารางวาที่ดิฉันและครอบครัวมีเนี่ยก็คือออกโฉนดโดยรัฐทั้งหมดนะคะไม่มีการซื้อที่ดินที่ไม่มีโฉนดนะคะ การทำธุรกรรมในเรื่องของหุ้นนะคะที่ท่านสมาชิกพูดถึงนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2559 นะคะก่อนที่จะเข้าสู่การเมืองหลายปีค่ะคือก็จะมีความ ตั้งใจในการปรับโครงสร้างของการถือหุ้นบริษัทนะคะโดยการซื้อขายผ่านตั๋วสัญญาใช้เงินหรือที่เรียกสั้นๆกันว่า PN นะคะหรือว่า promissory note นะคะอันนี้ก็คือเป็นชื่อที่ย่อเรียกกันว่า PN เนี่ยนะคะก็เป็นหนังสือที่เป็นให้คำมั่นสัญญาระหว่างว่าจะใช้เงินนะคะจำนวนหนึ่งให้กับอีกบุคคลหนึ่งตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะคะซึ่งหนังสือดังกล่าวเนี่ยดิฉันได้ติดอากรสแตมป์ตามกฎหมายเรียบร้อยนะคะซึ่งการซื้อขายแบบนี้นะคะบางรายการก็ไม่มีการเสียภาษีนะคะเนื่องจากว่ายังไม่มีการชำระเงินก็เลยยังไม่ทราบจำนวนแล้วก็ยังเสียภาษีไม่ได้ นะคะ ซึ่งการ ซื้อขายแบบนี้เนี่ยมันก็จึงเป็นภาระหนี้สินนะคะระหว่างดิฉันผู้เป็นผู้ซื้อแล้วก็ ครอบครัวนะคะผู้เป็นผู้ขายจริงก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะไม่ได้มีพฤติกรรมอำพรางใดๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าจะเกิดการซื้อขายหรือการอะไรต่างๆเนี่ยยอดหนี้ต่างๆที่เห็นเนี่ยก็ยังต้องแสดงชัดเจนอยู่ในบัญชีอยู่แล้วซึ่งก็ได้ยื่นปปช.ไปหมดแล้วก็ตรวจสอบได้ทุกอย่างอีกเช่นกันนะคะ วิธีการเหล่านี้เนี่ยที่เล่าให้ฟังในเรื่องของ PN เนี่ยค่ะมันก็หรือการปรับโครงสร้างต่างๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ นะคะเป็นเรื่องที่ทำกันมาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะท่านลองถามสมาชิกในฝ่ายค้านในพรรคท่านเองก็ได้ว่ามีใครทำธุรกิจอะไรประมาณนี้ไหมนะคะแล้วก็มีการได้ทำในเรื่องของตั๋วสัญญาใช้หนี้แบบนี้บ้างไหมนะคะลองถามดูแต่ว่าถ้ามีเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเพราะบอกแล้วว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็ที่ท่านสมาชิกอ้างว่าเรื่องนี้จะกลายเป็น อะไรนะคะใช้คำว่าเป็นแหล่งทุจริตนะคะข้าราชการผู้ใหญ่จะออกตั๋วสัญญาใช้เงินขบวนการค้ายาเสพติดจะออกตั๋วให้กันนะคะดิฉันว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่จินตนาการมากไปสักเล็กน้อยนะคะแต่ว่า นี่ก็ไม่เล็กน้อยแต่จินตนาการเยอะเหมือนกันนะคะการออกตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะจะทำกับธุรกรรมที่ถูกกฎหมายนะคะดำเนินการได้โดยเปิดเผยฝ่ายผู้ซื้อเองแล้วก็ฝ่ายผู้ขายรับภาระหนี้สินระหว่างกันนะคะไม่มีการกระทำนอกกฎหมายใดๆนะคะ เพราะว่าการทำนอกกฎหมายที่ไหนเนี่ยออกหลักฐานเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินที่ระบุที่มาของเงินไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่สามารถทำได้นะคะ